แฉคลิปทหารเขมรขุดหลุมคล้ายวางทุ่นระเบิดด้านปลอดประสพ อดีตรองนายก รับซื้อทุ่นระเบิดเขมรลูกละหมื่น
ท่านผู้ชมช่วยกันดูนะครับ เพราะว่าเพจของกองทัพบกทันกระแสนะครับได้มีการเปิดเผยภาพออกมานี้ แต่งกายคล้ายๆกับทหารของกัมพูชาครับชาวเน็ตไทยช่วยทีครับนี่คือคลิปอะไรครับ
ขุดอะไร
ขุดเห็ดเหรอปลูกผักเหรอฝังหมาเหรอหรือว่านี่นะ
ฝังระเบิดหรือเปล่า
ผีวางเหรออ้าวนี่เป็นข้อความนะครับแต่ภาพที่ปรากฏนี้ครับ
โอ้
เป็นนายทหารใกล้ๆกับคนกัมพูชานะครับคุณเลชานี่นะครับสวมกางเกงลายพรางเสื้อยืดคอกลมสีเขียวๆรองเท้าแตะครับกำลังวางคล้ายกับวัตถุระเบิดครับทุ่นระเบิดนี่นะครับคาดว่าเป็น PM2 ครับโดยมีเพื่อนทหารเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ในคลิปนี้ลงกันไปเมื่อวันที่
เออ
21 กรกฎาคมครับนี่นะพอฝังคลิปไปนะครับเอาเข้าใช้กันแล้วครับมือกลบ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 เอาใบไม้รวมทั้งดินเนี่ยคุณเลจานะ
เอาอย่างนี้เลยนะ
เอามาฝังเอาไว้นะครับเหมือนกับว่าตรงนี้เป็นธรรมชาติทุกอย่างไม่มีการขุดอะไรไว้เลย
อำพรางอำพราง
เพราะฉะนั้นเป็นภาพที่มันฟ้องสายตาโลกด้วยนะครับบอกว่านี่ครับ จะมาหาอะไรเหรอวางวัตถุระเบิด เพื่อนก็ถ่ายเอาไว้ครับอ้าวอันนี้เป็นภาพปริศนาช่วยกันดูกันละกันนะครับบอกว่าที่เขาปฏิเสธนะครับว่าไม่มีการวางไม่มีการวางเป็นคลิปเป็นภาพเก่าตลอดนะครับที่มีการวางระเบิดไปก่อนหน้านี้เก็บกู้ไม่หมดแล้วทหารไทยไปเหยียบไปลุกล้ำพื้นที่เขาก็ปฏิเสธอย่างนั้นนะครับ พูดถึงของระเบิดไปปั๊บนะครับวางเก็บทุ่นระเบิดนี้ท่านรองอดีตรองนายกรัฐมนตรีดร.ปลอดประสพสุรัสวดีวันนี้นะครับประกาศทาง Facebook ออกมาเลยครับ ประกาศรับซื้อทุ่นระเบิดเขมรครับ
โอ้
บอกว่าขอเชิญชวนร่วมกิจกรรมครับแสดงออกถึงความรักชาติและก็ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับเนี่ยข้อเสนอก็คือว่าเอามาเลยครับ รับซื้อทุ่นระเบิดบุคคลแบบ PMN2 ครับจากทหารกัมพูชาในราคาลูกละ 10,000 บาทเพราะฉะนั้นขอให้นำส่งไปที่ชายแดนทุกแห่งเลยครับ นอกจากนี้ท่านยังรณรงค์ต่อไปนะครับชวนเชิญคนไทยเลยครับติดธงชาติไทยและก็สติกเกอร์ธงชาติที่รถยนต์พร้อมกับติดพินนะครับธงชาติไทยที่ปกเสื้อกันทุกคนแต่ตอนนี้มันหายากมากท่านบอกว่าร้านไหนทำนะครับเหมาหมดเลย 1,000 อันทันทีครับรวมทั้งจะประกวดแต่งเพลงรักชาติที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยกัมพูชาท่านจะให้รางวัลด้วย 10,000 บาทครับนี่นะเพราะฉะนั้นท่านบอกผู้ด้วยนะครับว่าถ้ารางวัลที่เสนอไปมันน้อยไปขอเชิญชวนเพื่อนนักเรียนเก่าของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนมาแต่เดอีกรุงเทพคริสเตียนอุดมศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับมาร่วมลงขันด้วย
เออ
อย่างไรก็ตามนะครับพอมีการเผยแพร่เพจแอกนี้ไปนะครับโอ้คนชอบใจเยอะ บางคนบอกว่าแม่ทำไงครับอยากจะสื่อสารเป็นภาษาเขมร ไปถึงฝั่งโน้นจังนะครับเพราะว่าคนเขมรนะครับจะได้เอาระเบิดนี่นะครับมาขายคุณเลชาเนี่ยนะ
<laughs> ไม่ต้องเอามาฝังอะค่ะเดินเดินมาขายตรงๆเลยอย่างนั้นดีกว่านะก็เป็นแนวความคิดที่ดีนะคะ
โอ้ครับ ครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย